ภาพของชาวประมงลอยเรือหาปลาโดยใช้เครื่องมือประมงแบบต่างๆเป็นภาพวิถีชีวิตที่เห็นชินตาบนแม่น้ำโขงแม่น้ำที่มีความสำคัญและอุดมสมบูรณ์ในอันดับต้นๆซึ่งเป็นแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ และมีจำนวนพันธุ์ปลาที่หลากหลายเป็นอันดับ2ของโลก ประชาชนกว่า 60 ล้านคนต้องพึ่งพาอาศัยระบบนิเวศของแม่น้ำสายนี้ การล่องเรือเลาะเลียบไปตามแม่น้ำโขงเพื่อหาปลาตามแหล่งฐานที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ คือวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ที่มีกันมาอย่างเนิ่นนานหลายชั่วอายุคนบนสายน้ำแห่งนี้ แต่ว่าในสภาพการปัจจุบัน วิถีที่ผูกพันและพึ่งพิงอยู่กับฐานทรัพยากรธรรมชาติของแม่น้ำโขงคล้ายว่ากำลังถูกเบียดขับให้ตกอยู่ในภาวะอันยากลำบาก หลังกระแสการพัฒนาที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา
เอาแน่นอนไม่ได้เลย จับจุดไม่ได้เลย เพอมันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นน้อยเด้ ช่วงหลังๆมันแห้งลงไปแป๊บเดี๋ยวมันขึ้นมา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  ไอ้ที่นี่พวกหาดพวกอย่างนี้ก็ พังไปด้วย ถ้าธรรมชาติเนี่ย ถ้ามีหาดอยู่เงี้ยหาดทรายอยู่เงี้ยมันจะเป็นหาดลงไปเรื่อยๆมันจะไม่พังเด้ ไอ้ตัวนี้มันน้ำผันผวนอย่างเนี้ยมันก็ขึ้นมาแล้วก็ เซาะลงไป แห้งลงไปขึ้นมาอีกก็เซาะลงไปอีก ดอนบางดอนนี่มันจะหมดแล้ว บางดอนจะไม่มีเหลือแล้ว
การก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงทั้งในประเทศและระดับนานาชาตินะคะที่ผ่านมามีการทักท้วงเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบระบบนิเวศในแม่น้ำโขงว่าอาจจะรุนแรงจนทำให้ผู้คนจำนวนหลายล้านคนไม่สามารถที่จะมีวิถีชีวิตดำรงชีพได้ตามปกติ แต่ว่าการทักท้วงตรงนั้นนะคะก็ไม่ได้เป็นผลทำให้การก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีหยุดชะงัก ล่าสุดเองการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้านั้นก็คืบหน้าไปเกือบ 100% แล้วค่ะ เขื่อนไซยบุรีเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในประเทศลาวมีจุดประสงค์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากลำน้ำโขง เป็นการลงทุนของบริษัทคนไทยคือกลุ่มช.การช่าง โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลลาวและได้เข้าไปสำรวจโครงการตั้งแต่ปี 2550 ก่อนจะเริ่มก่อสร้างเมื่อปลายปี 2555 โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้ จะถูกขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ซึ่งมีกำหนดเริ่มจ่ายไฟฟ้าในปี 2562
เรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมนี่เรามีการศึกษาอย่างละเอียดนะครับทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมทางด้านสังคม ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็เราก็ทำตาม MRC Guideline นะครับ ต้องดูในเรื่องของการเดินเรือต้องผ่านได้ เรื่องของปลาที่ต้องให้ผ่านได้ เรื่องของตะกอนที่ต้องให้ผ่านได้ และนอกจากนั้นก็เรื่องของคุณภาพน้ำ เรื่องของความปลอดภัยของตัวเขื่อน สิ่งเหล่านี้เราดูอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ใช้ วิศวกรที่ปรึกษาซึ่งมามีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยดูอย่างละเอียด แล้วก็ เราดูผลกระทบแล้วเราก็มี มาตรการมีแผนที่จะบรรเทาผลกระทบนี้อย่างดีมาก อยากจะเรียนว่า ทำเต็มที่แล้วก็ ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
แม่น้ำโขงเป็นหนึ่งในแม่น้ำธรรมชาติสายหลักที่ไหลพาดผ่านประเทศจีน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา และเวียดนาม คือฐานทรัพยากรที่มีคุณค่า หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนกว่า 60 ล้านคน เป็นแหล่งอาหาร แหล่งน้ำสำหรับการเกษตร การเดินทาง หรือการสันทนาการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งทางผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ประเทศไทยองค์กรแม่น้ำนานาชาติ
ไม่ได้หรอกเรื่องสำรวจก่อนก็ต้องรีบค้านตั้งแต่ตอนแรก
ให้ความเห็นว่าการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเพื่อผลิตไฟ
จะทำแบบ ทุกอย่างเอามาทำเป็นกำไรหมดก็ตายสิอากาศที่หายใจอาจจะ
เป็นการพัฒนาที่เกินความจำเป็น และยังไม่มีความคุ้มค่ามากเพียงพอ
คณะกรรมาธิการเขื่อนโลกนะคะที่ได้ทำรายงานตั้งแต่ปี 2017 ปีที่แล้วเนี่ยบอกชัดเจนว่าก่อนที่จะมีโครงการเขื่อนขนาดใหญ่เนี่ยคุณต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเขื่อนเหล่านี้เราสร้างไปเพื่ออะไร อย่างที่ฉันบอกค่ะว่าสร้างเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าเหรอและแหล่ง พลังงานอื่นๆมีอีกหรือไม่ถ้าเราจะมาพูดถึงสัดส่วนปริมาณไฟฟ้าที่จะผลิตได้เนี่ยนะคะกำลังผลิตติดตั้งประมาณ 1,200 เมกะวัตต์แล้วก็ 95% ของไฟฟ้าเนี่ยก็ซื้อโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย สัดส่วนเนี่ยมันน้อยมากถ้าเทียบกับ ระบบไฟฟ้าในประเทศไทยทั้งหมด อาจจะไม่ถึง 2% เลยด้วยซ้ำเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วตกลงเราสร้างเขื่อนเหล่านี้ไปทำไมเขื่อนสร้างมาแล้วไม่ใช่ว่าจะอยู่ไปอีกเป็นพันปีซะที่ไหนใช่ไหมคะ เขื่อนมีอายุใช้งานอย่างมากก็ไม่เกิน50ปีหรือ60ปีสูงสุดคงไม่เกิน100ปี แต่ว่าแม่น้ำโขง ไหลหล่อเลี้ยงภูมิภาคมาแล้วกี่พันปีใครบอกได้ใช่ไหมคะความเสียหายที่เกิดขึ้น มันคุ้มหรือไม่กับไฟฟ้าเพียงแค่นี้เอง
แม้เวลานี้จะยังไม่มีใครพิสูจน์และมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ได้ว่าการก่อสร้างเขื่อนไซยะบุรีบนแม่น้ำโขงตอนล่างมีความคุ้มค่าจริงหรือไม่ แต่การศึกษาและคำนึงผลกระทบอย่างละเอียดรอบคอบ รวมถึงกระบวนการมีส่วนร่วมคือสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและหลีกเลี่ยงผลกระทบได้มากที่สุด อุดมศักดิ์ท่านาเวศถ่ายภาพ สุธาทิพย์ผาสุข รายงาน